ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสมัชชาประเทศไทยนะครับ ขณะนี้ท่านกำลังรับชมเทปบันทึก การสัมมนาทางวิชาการนะครับเนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบสี่ ปี ของการสถาปนาคณะรัฐประศาสนศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะครับ การอภิปรายทางวิชาการเป็นการอภิปรายในหัวข้อเรื่อง นวัตกรรมทางรัฐประศาสนศาสตร์ ภาวะท้าทายและการเปลี่ยนแปลงนะครับเชิญรับชมการอภิปรายทางวิชาการต่อไปเลยครับ
คุณต้องวัดที่ผลลัพธ์ว่าตกลงผลลัพธ์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตามเป้าหมายหรือเปล่าถ้าเกิดไม่ได้ตามเป้าหมายแสดงว่ามันล้มเหลว ถ้าไปวัดระบบกระบวนการนะฮะ ว่าต้องทำอะไรบ้างก็จะบอกต้องมีระบบอย่างนี้ระบบอย่างนี้ต้องมีระเบียบอย่างนี้แล้วไปตรวจแล้วให้คะแนน ทุกหน่วยงานเลยบอกเดี๋ยวจัดให้ ต้องการอะไรเท่าไหร่บอก เอาคะแนนเต็มหมดครับคะแนนเต็มห้าก็จัดให้ได้นะแบบนี้แต่ว่าผลลัพธ์ไม่มีนะผลลัพธ์ไม่มีระบบกระบวนการทำให้ครบเชียวแต่ผลลัพธ์ไม่มีนะครับนะอันนี้ก็เป็นแนวโน้มของการบริหารการจัดการภาครัฐนะสมัยใหม่ที่ต้องมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์และต้องต้องเป็นผลสัมฤทธิ์ที่ ที่ที่วัดความสำเร็จได้นะครับแล้วก็ประการที่สองก็เป็นเป็นองค์การที่ที่มีผลงานเป็นเลิศนะเขาเขาเรียกว่า High Performance Organization องค์การภาครัฐสมัยใหม่คุณจะไปบอกเอ่อเอ่อทำงานไปตามยถากรรมไม่ได้มันต้องเป็น High Performance Organization เป็นองค์การที่มีผลงานเป็นเลิศนะครับเพื่อให้รับให้ได้รับการยอมรับนับถือและก็มีความคุ้มค่า ในการ ในการทำงาน นะเพราะฉะนั้นจะมีการวัดความคุ้มค่าเพิ่มขึ้นด้วยในการบริหารการจัดการภาครัฐสมัยใหม่ว่าทำอย่างไรล่ะองค์การของคุณนั้นมันถึงจะมีนะการบริหารการจัดการและมีผลงานที่ออกมาเป็นเลิศประการที่สามเป็นองค์การที่จะต้องมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเราเรียกว่า learning organization นะพนักงานเจ้าหน้าที่ต้องเรียนรู้ให้มีความคิดใหม่ๆเข้าใจวิธีการให้มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆทุกคนต้องถือว่าเป็นหน้าที่ของตัวเองที่จะต้องเรียนรู้นะเพื่อเพิ่มพูนขีดความสามารถในการ ในการทำงานของตัวเองเพื่อทำให้องค์การนั้นมีความเข้มแข็ง แล้วก็ที่สำคัญนะครับเรื่องของประสิทธิภาพประสิทธิผลแล้วจะรู้ได้ไงล่ะทำงานแล้วมีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากน้อยแค่ไหนเขาบอกก็ต้องประเมินความพึงพอใจ และประเมินความพึงพอใจของใครของผู้รับบริการ นะครับเดี๋ยวนี้หลายแห่งเลยนะครับถ้าท่านไปประเทศจีนอย่างเงี้ยนะครับ หรือประเทศฮ่องกงเนี่ยเขาประเมินต่อหน้า ท่านผ่านตมเนี่ยนะครับเสร็จแล้วเขาจะมีรูปให้ท่านกดเขาทำเป็นรูปไว้ยิ้มกว้างพอใจมากนะถ้ายิ้มหุบหน้าตูมเนี่ยไม่พอใจนะครับถ้าท่านรับบริการเสร็จแล้วพับกดไอ้หน้าตูมหน้าหุบนี่นะครับนะครับไอ้อย่างนี้แทนแสดงว่าท่านไม่พอใจและถ้ามันหุบทั้งวันจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้ามันหุบทั้งวันหน้าบึ้งทั้งวันมันจะเกิดอะไรขึ้นหมายความว่าคุณเนี่ยจะต้องถูกหัวหน้านะเตือนแล้วนะและถ้าไปฮ่องกงเนี่ยเขาเอาอย่างนี้เลยครับเอาง่ายกว่านี้เขียวกับแดง ถ้าเขียวพอใจ และถ้าแดงไม่พอใจและถ้าหากว่าคนไปรับบริการของคุณแดงทั้งวันจะหมายความว่าไง นะครับแดงทั้งวันจะว่ายังไงหมายความว่าไม่ต้องไปรอนานเอาเดี๋ยวนั้นเลยประเมินกันเดี๋ยวนั้นตกลงว่าคุณให้บริการเป็นที่พอใจไหมเนี่ยเขาเน้นเลยว่าความพึงพอใจของผู้รับบริการเพราะฉะนั้นการจัดการภาครัฐสมัยใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนโฉมหน้ามันเปลี่ยนทิศทางมันเปลี่ยนแนวทางนะของการบริหารการจัดการไปไปมากทีเดียวแล้วก็หลายแห่งนะครับอย่างสิงคโปร์เนี่ยเขามั่นใจว่าเขาก้าวหน้ากว่าภาคเอกชนด้วยซ้ำไปนะเขาก้าวหน้ากว่าภาคเอกชนด้วยซ้ำไปแล้วถามว่าทำไม สิงคโปร์นี่ไม่ธรรมดานะครับผอ.เข้ามาบรรยายนะคนนี้จบฮาร์วาร์ดคนนี้จบสแตนฟอร์ดคนนี้จบวอร์ตันแต่ละคนโอ้โห background ทางการศึกษาสุดยอดทั้งนั้นเลยเขาคัดแต่คนเก่ง <laughs> มามาทำหน้าที่สำคัญสำคัญนะแล้วคนเหล่านี้ท้าทายมากนะครับอาจจะบอกพวกเราไว้นิดอันนี้ก็เป็นเทรนด์ของการจัดการภาครัฐแนวใหม่ทั่วโลกที่กำลังจะเกิดขึ้น ผมไปสิงคโปร์พบปลัดกระทรวงนี่สามสี่กระทรวงสี่กระทรวง สามกระทรวงเป็นสุภาพสตรีครับ แล้วก็สุภาพสตรีที่เป็นปลัดกระทรวงนะครับตัดผมสั้นนะครับนะครับแล้วก็ใส่แจ็คเก็ตดูข้างหลังไม่รู้ว่าเป็นผู้ผู้หญิงครับ นะครับดูผู้หลังไม่ดูข้างหลังไม่รู้เป็นผู้หญิงนะครับหมายความว่าต่อไปเทรนด์อีกอันหนึ่งของการบริหารการจัดการภาครัฐ ที่มันเกิดขึ้น อาจจะรวมทั้งประเทศไทยในอนาคตด้วยก็คือว่าสุภาพสตรีจะเป็นผู้นำมากขึ้นนะครับและก็มีความ smart เนี่ยไม่น้อยกว่าสุภาพบุรุษนะครับประเทศไทยเทรนด์นี้ก็กำลังเข้ามาใกล้เต็มทีนะครับ ประการที่สองนะครับนอกจากจะเป็นองค์การที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลเยี่ยงองค์การภาคเอกชนแล้วก็มีเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆเข้ามามากมายทีเดียวนะครับที่จะทำให้มันมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลประการที่สองก็คือเป็นเป็นองค์การที่ยึดหลักธรรมาภิบาล governance และเป็นองค์การที่มีการบริหารการจัดการที่ดีอันนี้เป็น concept ทั่วโลกละ ว่าการบริหารภาครัฐที่ขึ้นชื่อลือชาที่สุดก็คือการทุจริตคอร์รัปชัน ถึงกับมี ศูนย์ที่เขาทำหน้าที่สถาบันที่เขาทำหน้าที่ในการประเมินความโปร่งใสนะครับของการบริหารจัดการภาครัฐทั่วโลกเลยแล้วเขาก็ เรตติ้งทุกๆประเทศนะอย่างสิงคโปร์เนี่ยเขาคุยได้เลยเขามีความโปร่งใสอันดับห้าของโลกติดต่อกันมาหลายปีแล้ว นะของเราก็ไกลมากนะไกลมากนะครับคะแนนเต็มสิบเนี่ยถ้าถ้าหากว่าใครคะแนนเต็มใกล้ๆสิบเนี่ยก็ถือว่าโปร่งใสสูงนะประเทศไทยก็คะแนนอยู่ที่ระดับสามกว่าๆสามกว่าๆนี้ถ้าเป็นกระจกนี่ฝ้าเลยนะครับฝ้าเลยนะครับฝ้าเลยทีเดียวนะครับ นะมันเป็นอย่างนั้นเลยนะครับนี่หมายถึงความโปร่งใสในในประเทศไทยนะก็อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นหลักการใหญ่แล้วประเทศถามว่าประเทศเราให้ความสนใจไหมให้ความสนใจมากครับถึงกับมีพรดฮะ มีพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการบริหารการจัดการบ้านเมืองที่ดีออกมานะเพื่อที่จะให้ข้าราชการประพฤติปฏิบัติตามแต่ว่ามันก็อยู่ในตัวหนังสือ พอไปถึงวิธีปฏิบัติ คนก็ไม่สนใจที่จะปฏิบัติตาม นะครับและคนก็ยังสนใจโดยเฉพาะหน่วยงานที่ให้คุณให้โทษได้นะก็ยังนะพยายามที่จะหาประโยชน์นะที่มิชอบแล้วทำให้ความโปร่งใสเนี่ยนะมันมีน้อยนะครับเราพูดกันมากใช่เรื่องความโปร่งใสในระบบราชการแต่วันนี้สิ่งที่ที่มันสะท้อนว่า ความโปร่งใสเนี่ยล้มเหลวในประเทศไทยก็คือการทุจริตคอร์รัปชันมันสูงมาก ถามว่ามันสูงแค่ไหนให้ท่านไปดูงานของปปช ที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบเรื่องทุจริตนะซึ่งสมัยก่อนเขาให้ดูแลปปชดูแลการทุจริตของนักการเมืองนะครับดูแลการทุจริตของข้าราชการประจำทุกทุกระดับปรากฏมันมีมากเหลือเกินมากจนกระทั่งดูไม่ทันตอนนี้เขาก็ไปตั้งปปทอยู่ที่กระทรวงยุติธรรมเอาข้าราชการตั้งแต่ระดับแปดลงไปเนี่ยให้ไปอยู่กับปปทนะส่วนระดับเก้าขึ้นไปแล้วก็นักการเมืองทั้งประเทศนะทั้งระดับชาติระดับท้องถิ่นให้ไปอยู่กับปปชกระนั้นก็ทำไม่ทันอีกครับเขาว่างั้นนะครับทำไม่ทันตอนนี้สตงจะจะขอเสนอตั้งศาลสตงเพื่อจะจัดการกับคนทำผิดเองละ ก็หมายความว่ามันมีคนทำความผิดเยอะเหลือเกินในประเทศนี้ มันบอกอะไรเรา หมายความว่ามันบอกว่าไอ้ไอ้พรดการบริหารการจัดการบ้านเมืองที่ดีที่ลงมาใช้มันไม่ประสบความสำเร็จ มันไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่ามันวัดแต่เพียงว่ามันวัดแต่เพียงเรื่องของ เอ่อ มันกระบวนการวัดวัดระบบแต่ว่ามันไม่ได้วัดที่ที่ที่ผลลัพธ์นะครับ ประการที่ที่สามนะครับเป็นองค์กรที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมที่เราเรียกว่า social responsibility ขณะนี้ เป็นที่กล่าวขวัญกันทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนก็ต้องมีความรับผิดชอบ ต่อสังคมนะองค์การภาครัฐขณะนี้นะครับทุกองค์การ พวกรัฐวิสาหกิจทุกองค์การถูกรัฐบาลไทยบังคับเลยว่าต้องมีหน่วยงานนะที่ ทำหน้าที่ในเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคมและมีตัวชี้วัดด้วยต้องประเมินด้วย นะอันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่ที่หน่วยงานต่างๆคุณจะทำงานเฉพาะภายในองค์การคุณและไม่สนใจ ประชาชนที่เขารับบริการไม่ได้ คุณจะต้องทำอะไรโดยมีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กับสังคมอะไรบ้างที่หน่วยงานของคุณเนี่ยมีความรับต้องแสดงว่าความรับผิดชอบต่อสังคมในเรื่องนั้นนะครับ ประการที่สี่นะครับ เป็นองค์การที่มีขีดความสามารถในการแข่งขันสูง เราบอกว่าจะบอกว่าทำงานภาครัฐแล้วก็ไม่ไม่ไม่ต้องแข่งขันไม่ได้ วันนี้ประเทศจะมีความแข่งขันความสามารถในการแข่งขันสูงหรือต่ำเนี่ยขึ้นอยู่กับการทำงานของภาครัฐ ว่าภาครัฐได้เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันมากน้อย แค่ไหนเมื่อเช้าท่านนายกพูดไปแล้วครับ นะถ้าคนจะมาลงทุนประเทศไทยแล้วต้องไปติดต่อหลายหน่วยงานแล้วหน่วยงานต่างๆ ให้คำแนะนำที่แตกต่างกันแล้วถามว่าผู้ ผู้ที่เขาจะมาลงทุนเขาจะเป็นยังไงท่านถึงจะพูดถึง one stop one stop เมื่อเช้านี้ที่ท่านพูดไว้นั่นก็หมายความว่า เรื่องของการแข่งขันนี่เป็นเรื่องจำเป็น ถ้าเรามีขีดความสามารถในการแข่งขันต่ำ นะครับภาครัฐนะครับมีสมรรถนะต่ำก็คือภาครัฐมีสมรรถนะต่ำถ้าภาครัฐมีสมรรถนะต่ำภาคเอกชนที่เขาต้อง ดำเนินการ ตามนโยบาย กฎเกณฑ์กติกาที่ภาครัฐออกนะฮะมันก็จะช้าตามไปด้วยเช่นเขาจะทำอะไรไปติดต่อหน่วยราชการหน่วยราชการบอกกำลังรอระเบียบใหม่ รอกฎเกณฑ์ใหม่แล้วเมื่อไหร่เสร็จไม่รู้อย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็ไม่ต้องมันไม่ต้องทำกัน นะนั่นหมายความว่าการทำงานภาครัฐต้องให้ความสำคัญกับเรื่อง